คุณวันเสาร์ครับ ในเดือนมีนาคม 2565 เนี่ยนะครับ เหมือนกับไพ่นะครับ มาสะกิดเตือนใจคุณนะครับ ให้คุณคิดพิจารณานะครับ ว่าการที่คุณต้องอยู่กับคู่รักคู่ครองคู่สมรสห่วยๆนะครับ คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณเลยนะครับ ถึงแม้จะอยู่บ้านเดียวกัน มีลูกมีครอบครัวด้วยกันนะครับ แต่วันๆเนี่ยนะครับ ไม่เคยให้ค่าคุณเลยนะครับ กับการที่ว่าเฮ้ยคุณออกมาอยู่คนเดียว มาเผชิญโลกคนเดียว มาหาเลี้ยงตัวคนเดียว เลี้ยงลูกได้เงินได้ทองมาแล้วก็เก็บมากินนะครับ แล้วก็เลี้ยงลูกไปอย่างไหนมันมีความสุขกว่านะครับ เพราะว่าหน้าไพ่ในเดือนนี้นะครับ เป็นแบบนั้นจริงๆเลยนะครับ อยู่กับคู่รักคู่ครองที่มันไม่เอาไหนนะครับ ไม่เห็นคุณค่าของคุณเลยนะครับ วันดีคืนดีมันจะไปจากคุณเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่รู้เลยนะครับ แล้ววันนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะ เดือดร้อนมากๆเลยนะครับ แล้วไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะตัวคุณเองนะครับ เดือดร้อนกับลูกเล็กๆด้วยนะครับ